Make it happen for a better world.
ทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ผู้นำประชาคมอาเซียนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสสสสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนหลอดไฟนากัสแสงสว่างเพื่อคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน
หนุมานชาญสมรกระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา หนุมานไม่มีวันตายถูกพ่อพระพายพัดฟื้นชีวา
กฤษนะทัวร์ยกล้อรณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์สะดวกปลอดภัยทันสมัยทั่วไทยก้าวไกลในเวทีโลกสัปดาห์นี้
พลังช่างมหาศาลเหนือจักรวาลและพระสุธา
สิ้นสุดการรอคอยกันไปแล้วนะครับกับการเปิดจองสุดยอดงานศิลปกรรมไทยร่วมสมัยเหรียญกริ่งหนุมานอารยสถาปัตย์ที่ออกแบบและควบคุมการผลิตโดยศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์เพื่อการก่อตั้งมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเดินหน้ารวมพลังสร้างสรรค์ขับเคลื่อนประเทศไทยมุ่งสู่เป้าหมายเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
เมื่อหา เป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ครั้นมีสี่กรเมื่อไหร่ สนุกเหลือใจละเมื่อนั้นละว่า หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์
และเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนในยุคสมัยของพวกเราครับ
สนุกที่สุดคลื่นเพลงเฮฮา พลังช่างมหาศาลเหนือจักรวาลและพระสุธา เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกา
ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะเป็นวันที่เต็มที่แล้วแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกจนบริษัทแพนด้าก็อ้วกแตกแล้วนะแก้กันมาเป็นปี
ครั้นมีสี่กรเมื่อไหร่ สนุกเหลือใจละเมื่อนั้นละว่า
แต่ว่ามันจะให้แก้แบบเต็มร้อยมันยากนะเพราะผมแหมมัน
หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ สนุกที่สุดคลื่นเพลงเฮฮา
มันสูงเหลือเกิน มันทำได้ขนาดนี้ผมก็ว่ามากแล้ว เอาแล้วนะนี่คือของจริงแล้วนะครับ ที่ผมสรุปเรียบร้อยสิบเอ็ดองค์
ก็บอกว่าระดับอาจารย์เฉลิมชัยมันต้องโอ้โหแพง
มันต้องแพง ทุกคนบอกอาจารย์เจิมใจต้องแพงบอก
ชาญสมร
มันของสูง
ไม่แพง
กระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา
ไม่เกี่ยว เอาราคาตลาดวงการพระที่สูงสุดของวงการพระเครื่องเขาขายกันแต่ของเราก็ถือว่าบางองค์ต่ำกว่า
เจ็ดยอด
ช็อกเลยอาจารย์ช็อก
ท่านจะรู้สึกว่าช็อกเลยตายหาอย่างนี้กูขอหมด
นี่งานอาจารย์เฉลิมชัยเหรอเนี่ย
อย่างนี้กูขอหมดเลยนะ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนหนึ่งองค์ดังนั้นขอพี่น้องขอองค์เดียวนะครับบัตรประชาชนอันเดียวองค์เดียว
สัตว์ประหลาดราหู คุณกระบี่ให้แสน
บางคนบอกอาจารย์ก็สร้างมาเป็นแสนนี่
อ่า
บ้า
ล้านหนึ่งเลยอาจารย์ครับแสนน้อยไป
ล้านเลยมันมันไม่ได้คือคือต้องเข้าใจนะครับผมอยากอธิบายให้พี่น้องฟังนะว่างานศิลปะนั้น
หนุมานไม่มีไว้ตายถูกมอบระบายพักฟื้นชีวา
ทรงคุณค่าเราไม่สามารถทำเป็นของโหลได้อันนี้เป็นถือว่าให้เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่เราฝากไว้ในแผ่นดิน
พลังช่างมหาศาลเนื้อจักรวาลและพระสุธา
ชิงเอาก่อนนะครับกติกาท่านก็เข้าไปแล้วพยายามก็แค่นั้นนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยคุยกันทีหลังแล้วผมคิดว่าเราน่าจะทำแยกส่วนออกมาให้แก่คนพิการในวันงานที่เขามารับกันนะนะเราคงแยกส่วนออกมาไว้ให้
เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโล กา
เฉพาะสำหรับพี่น้องที่
พี่น้องเฉพาะคนพิการที่เข็นกันมาเข็นกันมาหลับตามา
ลำบากจริงๆนั่งรถเข็นมา หรือตาบอดเนี่ยนะครับ
ตาบอดมาแล้วก็มาที่งานเลยแล้วก็เข้าคิวกันตามนั้นเราก็ให้ตามนั้นนะถ้าเกินมากเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปให้
อ่า
ยอด
นะแต่เราก็พยายามที่สุดในการที่จะเก็บไว้ให้เขา
ครับครับ ครับ
ดังนั้นแต่เราให้ไม่มากถ้าท่านมากันเป็นหมื่นตายเลยเอาที่ไหนมาให้เราคงจัดให้หลักพันเท่านั้นเองท่านก็มากันวันแรกก็แล้วกันในวันเปิดงานเตรียมตังมาจ่ายเลยนะแล้วก็จบ
อืมครับ
นะหมดก็จบเลย ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผมก็เหนื่อยทุกคนเหนื่อยนะอยากทำเพื่อเพื่อคนพิการนะฮะอยากทำอะไรที่ดีที่สุดให้แก่ประเทศชาติอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมทุ่มเทแล้วก็อยากจะให้
หนุมาน ชาญสมรกระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา เมื่อพบเจ็ดยอดมนุษย์บูอุตลุด
สิ่งที่ ยอดเยี่ยมและงดงามไปสู่ยังพี่น้องประชาชนในราคาที่ถูกด้วยนะครับ
ฤทธิเดชเดชา พลังช่างมหาศาลเนื้อจักรวาลและพระสุธา เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกา
นี่แหละครับสุดยอดงานศิลป์ร่วมสมัยเหรียญกริ่งหนุมานอารยสถาปัตย์เพื่อการก่อตั้งมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลครับ
ครั้นมีสี่กรเมื่อไหร่ สนุกเหลือใจละเมื่อนั้นละว่า หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ สนุกที่สุดคลื่นเพลงเฮฮา อ๋ออ๋อเอย